เครือกับเนื้อหมู น่ากินมากค่ะน้ำคุกติ๊กนะคะ นะคะแกงป่ามา ใส่หม้อเลยนะคะ อุ้ย พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะแกงป่ามะเขือกับเนื้อหมู รอให้เดือดแล้วก็ใส่มะเขือนะคะ เดือดได้ที ใส่หม้อเลยนะคะ เช้านี้คุณนุ้ยจะแกงป่ามะเขือนะคะ รวนมะม่วงให้สุกก่อนแล้วค่อยเอาเครื่องแกงมาใส่มาผัดนะคะ ใส่มะเขือที่เตรียมไว้นะคะ คุณนุ้ยปรุงไว้แล้ว นะคะ ร้อยมะเขือสุก เทใส่หม้อได้นะคะ ใส่ใบยี่หร่า มะเขือสุกเดี๋ยวใส่ใบยี่หร่ากับพริกชี้ฟ้านะคะ มะเขือสุกเดี๋ยวใส่ใบยี่หร่ากับพริกชี้ฟ้านะคะ แกงกับกระทะวันนี้ กระโดดหน่อยนะ อุ้ย พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะแกงป่ามะเขือกับเนื้อหมู นะคะแกงป่ามานะคะแกงป่ามะเขือกับเนื้อหมู น่ากินมากค่ะน้ำคุกติ๊กนะคะ นะคะแกงป่ามา คุย พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะแกงป่ามะเขือกับเนื้อหมู รอให้เดือดแล้วก็ใส่มะเขือนะคะ เดือดได้ที นะคะแกงป่าใส่มะเขือที่เตรียมไว้นะคะ คุณนุ้ยปรุงไว้แล้ว ใส่ พริกชี้ฟ้านะคะเรามารอมะเขือสุกก่อนนะคะให้มะเขือที่เตรียมไว้นะคะ คุณนุ้ยปรุงไว้แล้ว นะคะแกงป่ามา มะเขือสุกแล้วใส่ใบยี่หร่ากับพริกชี้ฟ้านะคะ มะเขือสุกแล้วใส่ใบยี่หร่ากับพริกชี้ฟ้านะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะแกงป่ามะเขือกับเนื้อหมู นะคะ ร้อยมะเขือสุก เทใส่หม้อได้นะคะ ใส่ใบยี่หร่า มะเขือสุกแล้วใส่ใบยี่หร่ากับพริกชี้ฟ้านะคะ เขือกับเนื้อหมู น่ากินมากค่ะน้ำคุกติ๊กนะคะ รอให้เดือดแล้วก็ใส่มะเขือนะคะ เดือดได้ทีใส่มะเขือที่เตรียมไว้นะคะ คุณนุ้ยปรุงไว้แล้วเครือกับเนื้อหมู น่ากินมากค่ะน้ำคุกติ๊กนะคะ นะคะ ร้อยมะเขือสุก เทใส่หม้อได้นะคะ ใส่ใบยี่หร่าจานนี้คุณนุ้ยจะแกงป้ามะเขือนะคะ ส่วนเนื้อหมูให้สุกก่อนแล้วค่อยเอาเครื่องแกงมาใส่มาผัดนะคะ ใส่มะเขือที่เตรียมไว้นะคะ คุณนุ้ยปรุงไว้แล้ว มะเขือสุกเดี๋ยวใส่ใบยี่หร่ากับพริกชี้ฟ้านะคะ ใส่หม้อเลยนะคะ รอให้เดือดแล้วก็ใส่มะเขือนะคะ เดือดได้ที ใส่หม้อเลยนะคะ แกงกับกระทะวันนี้ สะดวกหน่อยนะ ใส่หม้อเลยนะคะ ใส่หม้อเลยนะคะ อุ้ย พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะแกงป่ามะเขือกับเนื้อหมู นะคะแกงป่ามาเติมน้ำนะคะ นะคะแกงป่าให้มะเขือที่เตรียมไว้นะคะ คุณนุ้ยปรุงไว้แล้ว มะเขือสุกเดี๋ยวใส่ใบยี่หร่ากับพริกชี้ฟ้านะคะ เติมน้ำนะคะ ใส่หม้อเลยนะคะ รอให้เดือดแล้วก็ใส่มะเขือนะคะ เดือดได้ทีครับ แกงกับกระทะวันนี้ สะดวกหน่อยนะ เช้านี้คุณ